สวัสดีนะคะเพื่อนๆ ออกกำลังกายเพิ่งเสร็จค่ะ กำลังจะขับรถกลับบ้านเนาะค่ะเนาะ เห่อของเล่นใหม่จ้า สั่งไอ้ที่วางโทรศัพท์หน้ารถเนาะค่ะเนาะ มาใหม่ ก็เลยลอง อาบน้ำเสร็จเรียบร้อย แต่บ่ได้หวีผมเนาะค่ะเนาะ <laughs> นี่คือสดๆ เลยนะคะ สดๆ จากออกกำลังกายใหม่ๆ เนาะค่ะเนาะ หน้ากะแก้มแดงจุยลุยบ่จ้า ออกกำลังกาย ปานกันกับคนเมาเหล้าเนาะ ครีมเคิมก็บ่ได้ทา แต่อาบน้ำอย่างเดียวจ้ะ เดี๋ยวไปทาบ้านเนาะค่ะเนาะ ถึงบ้านจึงไปทา ก็เลยถือโอกาสเฮ็ดคลิปไปนำเนาะค่ะเนาะ ได้ไม่ยาวก็ไม่เป็นไรเนาะค่ะเนาะ ก็มีคลิปสั้นมั่ง คลิปยาวมั่ง เป็นไงคะหน้าตา ออกกำลังกายใหม่ๆ ออกมาใหม่ๆ หน้ายังแดงฮ้อนๆ อยู่เนาะ ก็บ่รู้คือกันว่าเป็นหยังมันจั่งแดงเนาะเนาะ ขับรถกลับบ้านก็บ่ไกลเนาะค่ะเนาะ ใช้เวลา ตอนนี้ก็เพิ่งจะได้ 2 นาที เพราะว่าหม่องออกกำลังกายก็บ่ได้อยู่ไกลจากหม่องอยู่ปานใดเนาะค่ะเนาะ ได้ 2 นาทีก็กะว่าสิเอาจัก 3 นาทีเนาะค่ะเนาะ ถ้าบ่ถึงฮอดบ้านก็สิเอามัน ให้มันฮอด 3 นาทีเนาะค่ะ จั่งสิลง ตอนนี้ก็กำลังสิฮอดบ้านแล้วนะคะเนาะ บ่ได้ไปเที่ยวไส บ่ได้ไปไสก็จักสิเฮ็ดคลิปอีหยังเนาะค่ะเนาะ คลิปกินก็บ่ค่อยได้แบบ บ่ค่อยได้กินอีหยังปานใด คันเฮ็ดก็สิ ถึงบ้านแล้วเนาะค่ะเนาะ ตอนนี้ก็ถึงบ้านแล้วนะคะ ถึงบ้านแล้วค่ะ อุ้ย ได้ 3 นาทีอยู่นะ จะว่าไป โอเคนะคะ ก็ถึงบ้านแล้วก็ขอแค่นี้แล้วกัน 3 นาทีก็ยังดีกว่าไม่มีคลิปลงนะคะเนาะ ก็ขอขอบคุณทุกๆ ท่านที่เข้ามาติดตามรับชมเนาะค่ะเนาะ ทุกผู้ทุกคน ขอให้ทุกคนร่ำๆ รวยๆ เฮงๆ ปังๆ ทุกคนนะคะเด้อ ขอบคุณทุกๆ ท่านเลยนะคะ Thank you everyone, thank you everybody some come support my channel. See you next video. Bye bye ค่ะ bye bye.